สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น Yubel นะ ตอนนี้เริ่มหลังครับ มือแรกมีเป็น hand trap แค่ใบเดียวนะ เป็น Maxx C ครับ แต่ว่า Maxx C อ่ะมันก็ดีนะ เพราะว่า มันถ้ามัน resolve ใช่เราก็จะจั่วหาใบอื่นมาช่วยเล่นต่อได้นะ แล้วก็มือครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มีเป็น field 2ใบครับขึ้นมาซ้ำนะ แล้วก็ มีคอกกิ้งนะครับไอ้นี่เป็นตัวเปิดนะ แล้วก็ดอกบัวครับเป็นตัวเปิดก็ค่อนข้างใช้ได้นะสองตัวนี้ ตรงนี้ฝั่งครับเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ โอ้โห Runick นะ อยู่ดีๆ Runick มันก็วนกลับมานะมันก็คงแบบเป็นรอบๆของมันนั่นแหละ ตรงนี้ เป็น Flashing Fire ครับเขากดเทคใช้เป็นสเปรย์นะ ตามสูตรครับ พอจะสเปรย์เป็นฮูกินครับ เราไม่มีใครช่วยนะ เราก็ใช้แม็กซี่ครับปาเลยเผื่อได้โจอุระระมาช่วยขวางฮูกินได้นะ resolve ครับซึ่งก็น่าจะ resolve นะ เพราะว่า Runick เขาไม่ค่อยจะใส่ hand trap เยอะอยู่แล้วนะ ต้องดูว่าเป็น Runick ล้วนหรือเปล่า หรือว่าเป็นพวกผสมอย่างอื่นมา ตอนนี้ฮูกินครับเอฟเฟกเลย ทิ้งมือหนึ่งใบแล้วก็จะ search ขึ้นมือได้ โอ้ทิ้งลงครับ ผสมเป็นฮอรัสมานะ ก็น่าจะเอาเรื่องอยู่เพราะฮอรัสมันก็ค่อนข้างเก่งใช้ได้อยู่นะ search เป็น field ขึ้นมาครับ แต่คิดว่าอาจจะแย่งกันทิ้งมือหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนพอ deck มันต้องใช้มือใช่ไหม ปัก field ครับ โอ้โห อย่างฟูนะ ตรงนี้เป็นตัวทิ้ง search ลงครับ ก็ ทิ้งแล้วก็ search ลงแล้วก็จั่วเพิ่มในใบหนึ่ง โอ้ทิ้งคู่กับไอ้นี่นะฟิซิ่งเคยครับ คิดว่าน่าจะปั๊มพวกเวทแหละ พอเข้า turn ปุ๊บชาพอเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ต้องรอเข้า turn ก็ได้ ใช้ตรงนี้เลยเนี่ย ก็จะได้ยัด3จั่ว3นะ คุ้มๆไปเลย แต่ลงครับ แล้วก็เฟกลงเลยทิ้งมือครับโคมีเป็น Vision นะแบบมือบวกรัวๆ ไอ้นี่ถ้าเกิดตกหลุมครับจะได้ search เวทเทียบ ก็เป็นคิมสันไกอานั่นแหละเอาขึ้นมือนะ ปัก search ต่อ โบลิงครับเอฟเฟกของ Vision ตกหลุมก็ search เป็นคิมสันไกอาขึ้นมา แล้วก็แปะเลยคิมสันไกอาครับ เอฟเฟกครับก็จะ search ใช่ไหม search พวกไอ้นี่แหละที่ติด text Red Dragon อะไรพวกเนี้ย จะเป็น Vision ขึ้นมาครับ น่าจะไว้ทิ้งต่อแหละ อันเนี้ยก็ทิ้งกับค่อนข้างฟรีนะ โหใบสุดท้ายเป็นเวท Runick เลยนะ แล้วถ้าเกิดแบบเป็น Slumber เงี้ยมันก็เป็นแบบ ใบที่ใช้ turn ตัวเองได้ใช่ไหมเพราะว่าใบอื่นครับมันเป็นพวกต้องยิงต้องใบใช่ไหมฝั่งค่าตัวอิมอนก่อนจะใช้ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Slumber เนี่ยใช้ปุ๊บก็ชี้ของตัวเองครับ ก็จะจั่ว3ได้เลยนะ โดยที่เราไม่มีของขัดเลย โคโดนรีมูฟด้วย มันแย่ตรงรีมูฟหงายไม่พอครับรีมูฟโดนของด้วยนะ กลายเป็นว่าเขาจะรู้แล้วว่าเราเป็น deck Yubel นะ ทีนี้จะสู้ลำบากขึ้นประมาณหนึ่ง ยา3ครับโจเลย โอ้มีพัดด้วยนะ แต่เขาตายใช้แม็กซี่ไปใช่ไหมถ้าเกิดเขาใช้แบบตัดมือเงี้ยอาจจะลำบากได้เลยนะ เขาใช้เพื่อโจเพิ่มครับ อันนี้ก็พอจะเดาได้นะว่า2ใบที่โจมาตะเกียไม่มีเวท Runick ครับ เพราะว่ามันจะต้องแบบทำให้มีของโจเรื่อยๆใช่ไหมเพราะถ้าเกิดแบบทิ้ง1โจ1เงี้ย Runick อะไม่ดีหรอก ก็ถือว่าโชคดีครับที่เขาไม่ดูมือนะถ้าเกิดเขาดูมือเนี่ยทีนี้น่าจะเสร็จแต่ว่า ด้วยความที่มือเรากากนะเมื่อกี้แม็กซี่ก็โจมาติดไปซ้ำๆนะถ้าเกิดดูมือมาอาจจะไม่ค่อยดีก็ได้มั้ง เข้าเธอครับโจเลย โหนึกว่าโจตัวซ้ำอีกแต่ว่าโจเป็นหมาแดงหมาแดงมันก็ อาจจะได้ใช้บ้างนะตัวนี้เราลุยเลย ปรับฟิลครับปักไปก่อน แล้วก็ Slumber อีกแล้วนะ Slumber มันก็ค่อนข้างลำบาก แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยครับคิดว่าน่าใช้แบบเพื่อปั๊มหลุมนั่นแหละน่าจะรอจั่วนะแล้วก็ตัดของด้วยเพราะว่าของเราจะโดนแบบเอาออกไปเรื่อยๆโดนตัดเป็น Spirit Gate ครับกับพวก ใบขัดนะ นี่มันถือว่าซวยไหมโหชีนิ้วไม่เหลือแล้วอะ แต่ว่าสู้กับ Runick ชีนิ้วไม่ต้องใช้กันเลยมั้ง search ครับ search เป็น มัมมี่ขึ้นมา แล้วก็ลงเป็นบีฮอกกิ้งบีครับก็อย่างที่เขาว่ากันนะถ้าเกิดถือคู่กันครับลงไปก่อนเนี่ยยังดีกว่านะเพราะมัน normal ดอกบัวซ้ำได้ โหโดนใบนะเอาเรื่องสุดๆแล้วพอโดนใบเนี่ยมันก็จะเหมือนโดน Imperm ใช่ไหมมันจะใบทั้ง turn ครับไอ้ normal ซ้ำเราก็จะไม่เหลือแล้วนะ ตอนนี้เรามีหมาแดงครับ ไอ้พวกเว Runick ครับมาแล้วต้องใช้เทคแรกให้สำเร็จครับถึงจะได้รีมูฟเด็กนะอย่างเนี้ยครับถ้าเกิดเขาใบเงี้ยถ้าเกิดเขาไม่ได้ใบมอนเราครับเราก็จะไม่โดนมูหัว deck นะเพราะว่า deck เรามันถ้าโดนตัดของไปเยอะจะลำบากได้เพราะงั้นเรามีหมาแดงครับ หมาแดงระเบิดบีฮอกกิ้งทิ้งไปเลย รีโซครับ อันนี้มันก็ไม่ได้ใบไข่นะพอไม่ได้ใบปุ๊บก็ไม่ได้โม่ แล้วก็บีฮอกกิ้งครับ search เป็นสปีเกตครับเดี๋ยวเราทิ้งมือแล้วชุบมาก็ได้ ปากก่อนครับขั้นแรก search เลย โอ้มีคอร์สนะไอหมอนิเวศมันเยอะจังเลยนะทีนี้โดนปุ๊บก็จะโดนเท่าไหร่3ใบใช่ไหมแล้วเขาก็จะยัดจั่ว รีโซครับ โอ้โหโดนแต่ของใช้นะของใช้2ใบแล้วก็ของไอเด็กใบนึงตลอดเลยทีนี้แทบไม่เหลือของเลยมั้งเนี่ยแต่ว่าไม่มีปัญหานะเพราะว่า Runick สมัยเนี้ยครับเวลามันยัด deck มันจะยัดไว้ใต้ deck ใช่ไหมถ้าเกิดเขาไม่ทำแบบ deck มาเพื่อสับ deck ครับสุดท้ายอ่ะพวกเวท Runick มันจะไปกองอยู่ที่ใต้ deck เยอะๆนะแล้วด้วยความที่มันโดน limit ไปเยอะครับเวทมันจะเหลือน้อยนะเพราะงั้นรอโดนไปก่อนก็ได้เดี๋ยวสุดท้ายเขาก็จั่วไม่เจอเองแหละ เลยครับ search เป็นบีฮอกกิ้ง แล้วก็ฟิลยัด3จั่ว ถ้าจะซวยสุดๆอะคือเขาจั่วเป็นไอใบ search อะเพราะเวลา search ปุ๊บใช่ มาได้ search ก็เก่งครับแต่ว่าความเก่งของมันคือมันได้สับ deck นะได้สับไอพวกเวท Runick เท่าไหร่6ใบไม่ตะเกียครับมาอยู่ใน deck อะไรอย่างเงี้ยนะ เสร็จปุ๊บเราไปต่อครับเอฟเฟกของเวทต่อเนื่องครับทิ้งมือ1ใบ ชุบ1ตัว ก็ทิ้งตัวมันเองนะชุบขึ้นมาครับเพราะเราจะเอาเอฟเฟกที่ว่า normal ซ้ำนะเพราะเราเสีย normal ไปแล้วใช่ปะ โอ้ Flashing Fire นะไอ้มอนี่เอาเรื่องสุดๆ ตรงนี้ก็ช่วยไม่ได้นะเพราะว่ามันโดนยิงใช่ไหมล่ะเรามีมัมมี่ครับแล้วก็ โดดไปก่อนเพราะเราต้องทำให้ครบคู่ครับจะได้ลิงก์เป็นยาม้าต่อได้นะ พอลงเสร็จปุ๊บไอบีฮอกกิ้งโดนยิงก็ช่างมันนะไม่สนใจครับ เสร็จปุ๊บเราลิงก์ต่อเลยขึ้นเป็นยามาครับ แล้วก็เฟกหมาแดงตกหลุมเอาไว้กระดับมาเซต resolve เลย ก็เป็นไอ้นี่นะใบยิงครับ แล้วก็ยามะเสิร์ฟเป็นหมาฟ้านะเพราะเราใส่หมาฟ้าหมาแดงอย่างละตัวใช่ป่ะ แล้วก็ทีนี้ครับเขาใช้เป็น Dispel นะ Dispel นี่ก็อย่างที่บอกครับมันเป็นใบที่แบบไม่ค่อยเก่งครับเพราะว่า ทิ้งมือฝั่งข้ามอ่ะถ้าเกิดมันทิ้งแบบไม่ได้รีมูฟแบบมันจะไม่ค่อยเก่งนะถ้าเกิดทิ้งแบบ ทิ้งแล้วไปโดนของของฝั่งข้ามเงี้ยมันจะเดือดร้อนได้นะ แบบนึกสภาพถ้าเกิดทิ้งปุ๊บแล้วโดนเป็นพวก Tearlaments เงี้ยโดนเป็นฮันนิสหรือเป็นชิเลนเงี้ยเดือดร้อนเลยนะ แล้วเนี่ยครับความเดือดร้อนที่บอกครับ ถ้าเกิดเราถือหมาฟ้าไว้บนมือเงี้ยเราก็ลงไม่ได้ใช่ไหมแต่ด้วยความที่เขาใช้ Dispel ครับ ทิ้งหมาฟ้าให้เราครับทีนี้เราจะเล่นต่อได้อีกประมาณหนึ่งนะ โดนรีมูฟก็ช่างมันละตัวนี้ไปต่อครับเอฟเฟกของมัมมี่ รีมูฟ ชุบมอน00ขึ้นมา แล้วก็ normal ซ้ำนะลงเป็นตัวที่เราเก็บไว้ครับดอกบัว เอฟเฟกต์ดอกบัวเลยทีวิตัวเองครับสเปรย์ Yubel โอ้เลยจะเชื่อนะ ไอหมอนี่นี่ของเขาเยอะจริงๆก็ช่างมาครับไม่เป็นปัญหาอะไรอยู่แล้ว เพราะของเขาจะเริ่มหมดไปเรื่อยๆนะ รีโซครับ เราไปต่อเลย นี่ครับเป็นโซฟเลตนะ เพราะเดี๋ยวเราหาทางเคลียร์ลงครับเพราะลงอ่ะคือใบปัญหาของจริงนะเพราะว่าพวก Runick เนี่ยถ้าเกิดเขาโจเวท Runick มาใช่ไหม ก็สวยเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเกิดเขาโจไม่เจออะไรครับไอ้ลงเนี่ยมันจะสั่งชุบได้3ตัวครับแล้วจะโดนลุมตีจนแพ้ได้นะเพราะงั้นเดี๋ยวเราทำเป็น โซฟเลตครับพอเขาชุบตัวแรกปุ๊บเราก็สั่งรวบออกเป็นลิตเติ้ลไนท์ครับรีมูฟทิ้งเลยนะ ตัวนี้ครับด้วยความกรุณาที่ฝั่งข้ามเขาใช้ Dispel ครับทิ้งหมาฟ้าให้เราครับเราก็ลุยต่อเลยนะ เอฟเฟกต์ของหมาฟ้าครับระเบิดไบเซตนะชุบตัวเองขึ้นมาแล้วก็ยามาครับเห็นการ์ดถูกทำลาย ชุบเพื่อนหนึ่งตัว ชุบเป็นหมาแดงครับ ตรงเนี้ยเพลินไปหน่อยนะจริงๆต้องตีใช่ตีฮุกกินทิ้งไปก่อนครับจะได้ใช้เอฟเฟกต์หมาฟ้าทำลายการ์ดเราหนึ่งใบแล้วก็ได้จิ้มเว่เขาหนึ่งใบนะแล้วพอตาหน้าลิตเติ้ลไนท์ลงจะได้รีมูฟฟิลจบๆไปเลยประมาณนี้แต่ว่าช่างมันครับบางทีมันก็มีลั่นๆกันบ้างนะ เนี่ยครับจริงๆต้องตีก่อนนะแต่ว่าช่างมัน เข้าไปเถอะครับแล้วก็ลุยเลย เล่น damage ไปเรื่อยๆ แล้วก็ลิงก์ต่อครับเป็น DDD นะเผื่อไว้ก่อนครับจะได้ negate สเปรย์ได้นะเผื่อเขาแบบมีท่าประหลาดๆสเปรย์ขึ้นมา พันเลย เมนหนึ่งครับ อันนี้ครับตามสูตรนะพอเขาชุบตัวแรกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราใช้หมาฟ้าครับโซฟเลตรวบเลย ออกเป็นลิตเติ้ลไนท์ครับ ลิตเติ้ลไนท์ออกมาจากมอนลิงครับรีมูฟการ์ดได้ใบหนึ่งเราก็รีมูฟลงที่ทิ้งไปเลย เรียบร้อย ทีนี้ก็ถ้าเกิดเมื่อตะกี้ครับเขาจั่วไปเวท Runick มาก็ตัวใครตัวมันนะแต่ว่า ไม่น่าหรอกมั้งตรงนี้เข้าไปต่อครับเป็นคิมสันไกอา เก็บขึ้นมือนะเอาไว้แบบทิ้งเนี่ยถ้ามีลงอยู่อะไรเงี้ย เรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับผม deck Runick เดี๋ยวนี้มันค่อนข้างลำบากนะเพราะว่าเวทมันเหลือน้อยลงเยอะมากๆแล้วอะถ้าเกิดไปแบบสู้กันแบบระยะยาวโดยที่เขาไม่ได้สับ deck เนี่ยมันก็จะของมันจะหมดไปเรื่อยๆนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมก็เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck Runick เมื่อกี้นะครับก็เป็น Runick กับผสมกับพวกฮอรัสนะแล้วก็มีไอเนี่ย Vision เนี่ยไว้ปั๊มมือนะปั๊มมือเอาไว้ทิ้งนู่นนี่นั่นได้เรื่อยๆแหละ ก็เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นเวเลอร์นะ Maxx C 3ครับ Vision 3เลยแล้วก็เป็นอุลาระ2ใบ ทิ้ง search ลงครับแล้วก็ไอตัวพวกแก๊งโฮรัสนะเพราะว่าเขาจะใช้โฮรัสเป็นตัวบุกเป็นหลักนะ พัดเก่าครับพัดใหม่ฟิลคิมสักเกอาครับใส่2ใบนะเพราะว่า ขอแค่เขาใช้โลครับแล้วก็ทิ้ง Vision ลงเนี่ยคิมสักเกอาก็ขึ้นมือละ โล2ใบชี้นิ้วชี้ดาบครับแล้วก็นี่เป็นเวท Runick ครับไอพวกใบเก่งๆอ่ะมันโดน limit จนแบบเหลือน้อยมากๆนะเหลือประมาณเท่าไหร่10ใบอะไรเงี้ยเขาเลยต้องใส่พวกใบกากๆขึ้นมานะใหญ่พวกเซตเนี้ยไม่เก่งเลยแต่ว่าเวทมันเหลือน้อยแล้วครับก็เลยต้องใส่นะ ก็เขาใส่เป็น Runick Tip ครับ2ใบ Flashing Fire Destruction Freezing Curse Slumber Smithing Som แล้วก็ Golden Droplet ครับกับ Dispel นะไอดีกากมากๆนะในสมัยนี้ไม่ควรใส่เลย เอ็กตาก็เป็นปกติของพวก Runick นะก็เป็นพวกหมากับฮูกิน มีกระแปงด้วยแล้วก็บารอนครับเอาไว้ได้พวก8-2ใช่ไหมอันนี้2พวกนี้8นะ ส่วนไอ้นี่ก็เป็น tuner นะก็ค่อนข้างเก่งอะ tuner โดดได้ด้วย แล้วก็พวก เอ็กซี rank 8ของพวกฮอรัสนะแล้วก็ตัวลิงก์นี่นั่นก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Runick ตาแรกนะก็เดี๋ยวไปดูตาที่2ต่อครับ อันนี้ก็จะเป็นตาที่2นะครับตานี้ก็เริ่มหลังเหมือนเดิมนะมือแรกนี่ก็ค่อนข้างใช้ได้นะมี hand trap 2ใบครับอุลาระกับอิมเปอร์ก็ค่อนข้างครอบคลุมประมาณหนึ่งนะ แล้วก็ตัวเริ่มก็ค่อนข้างดีครับเป็นบีคอกกิ้งบีครับกับไอสปีดเกตนะมันก็น่าจะพอไปต่อได้บ้างครับที่ไม่ดีคือไอเนี่ยไอนี่มันขึ้นมามันก็ใช้อะไรไม่ค่อยได้นะ ตัวนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย เมนหนึ่งครับโอ้โหรัสนะน่าจะกำลังฮิตแต่ว่าเขาเปิดมาด้วยเวทก็อาจจะพอใช้ได้มั้งถ้าเปิดได้ลงอาจจะลำบาก เวทนี่มันจะอะไรนะ search ฮอรัส1ตัวแล้วก็เอามือ1ใบไปยัดไว้ที่ไหนยัดไว้ใต้ deck อาทิจะง่ายแล้วครับเพราะเวลาเขา search เนี่ยเราถืออุลาราไว้ใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดเขา search ตัวทิ้ง search ลงครับเราค่อย negate ตรงนั้นก็ได้ใช่ไหมล่ะเพราะว่าอย่างที่บอกครับถ้าเกิดเขาถือลงอยู่แล้วเงี้ยจะซวยครับแต่ถ้าเกิดเขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อได้ลงขึ้นมาเงี้ยทีเนี้ยสบาย ยัดเลย โอ้รอบคอบซะด้วย ลงเป็นเรโนฮาครับอันนี้มันเหมือนจะ กึ่งๆบังคับทำนะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่มีอิมเปอร์เงี้ยเราก็ต้องเลือกครับว่าจะโยนอุระตรงนี้เพื่อขัดท่า Tearlaments หรือว่าจะเก็บไว้โยนตรงฮอรัสเมื่อกี้ครับเพื่อขัดท่าฮอรัสนะแต่ว่าด้วยความที่เราขี้โมนะเรามี2อย่างครับที่ค่อนข้างครอบคลุมครับ เรโนฮาร์จโมครับเราใช้อิมเปอร์ใบทิ้งไปเลย รีโซครับ ก็ในเกตไป แล้วทีนี้ครับก็อุลาระที่เราเก็บไว้นะตัวนี้ทิ้ง search ลงครับ ทิ้งเลย โอ้ทิ้งคู่นี้ด้วยนะเวทดันครับใส่สลิกอายมาปะเนี่ย ตัวนี้เราก็มีอุลาระครับทีนี้มือเขาจะเหลือแค่ใบเดียวครับ รีโซฟซะด้วย แล้วก็เอฟเฟกของไอ้นี่นะมันจะเหมือนลง1ใบครับมันก็จะสเปรย์ขึ้นไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าผิดปกติมากๆนะเพราะว่า ผู้เล่น Master Duel โดยมาตรฐานและโดยเฉลี่ยเนี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะยอมแพ้นะเพราะมือเหลือแค่ใบเดียวครับแปลว่าใบเนี้ยเก่งมากๆนะ เดี๋ยวเราดูต่อไป ทันเลยเข้า turn ครับจบเลย Yubel นะ Yubel ก็ถือว่าดีใช้ได้นะเพราะว่า มันก็สเปรย์จากมือได้ใช่ไหมถือไว้ก็เก่งใช้ได้อยู่ตอนนี้เราลุยเลยครับ ลงเป็นบีฮอกกิ้งบีครับ เอฟเฟกจะ search เลย โหเก่งจริงด้วยแล้วเราไม่มีของแบบ อัดเลยนะถ้าโดนแม็กซี่เนี่ยคือต้องหยุดครับยิ่งเจอพวก Tearlaments พวกเนี้ยอย่างไรต้องหยุดครับรอรับ damage เท่านี้ดีกว่านะเพราะอย่างแย่ที่สุดก็คือตาหน้าเขาจั่วพวกอะไรสักอย่างที่ทำให้สเปรย์พวก แบบหรือโม่อะไรเงี้ยโม่พวกชิเลนกับฮานิสได้เงี้ยถึงจะลำบากเพราะว่าเขาจั่วไปอื่นมาคงไม่น่าจะเก่งเท่าไหร่ เรียบร้อย ผ่านแบบนิ่งๆนะทำอะไรไม่ได้ search ครับ search เป็นสปริเกตนะเพราะว่าเดี๋ยวเราเตรียมตัวไว้เล่นตาหน้าดีกว่าเพราะตานี้ไม่เล่นละ แปะเวทเลยแล้วก็ search ครับ search เป็นวีฮอกกิ้งนะเอาไว้เล่นตาหน้าตานี้ช่างมัน เซตลองหนึ่งใบตามสูตรครับเสร็จปุ๊บก็ผ่านเลย เป็นหนึ่งครับ โหเลยจะเชื่อนะ โจเป็นแบบใบสเปรย์เนี่ยเพราะว่าใบที่จะสั่งโม่พวก Tearlaments ได้ก็มีแค่กีฟกับ สุสานคนโง่ใช่ไหมแค่2ใบเองนะก็ยังจะโดนเลยจะเชื่อ ตอนนี้ก็หวังว่าจะไม่จบเกมแล้วกันสเปรย์ฮันนี่ครับแล้วก็ส่งลงหลุมเลย เอฟเฟกต์ฮันนี่ตกหลุมสั่งฟิวชั่นได้ เอาเป็นคิคาลอส เอฟเฟกต์เลยคิคาลอสครับ search หรือโม่ใช่ไหมก็เลือกโม่เป็น Tearlaments คาชานะเดี๋ยวเขาน่าจะเล่นท่าที่โม่เท่าไหร่8ใบปะ8ใบแหละ ผลโม่เยอะมากนะไอ้ตกหลุมได้โม่ก่อน2ใบครับ ผมเจอเพื่อนซะด้วยมีฟิลด้วยโดดได้ แล้วก็เอฟเฟกของ ที่คาร์ลอครับก็เลือกชุบ Tearlaments 1ตัวใช่ไหมแล้วก็ส่งตัวเองลงหลุม ไอคนนี้สเปรย์โม่3ครับแล้วก็คีคาร์ลอตกหลุมโม่อีก5นะก็คือโม่เป็น8ใบ ยาวๆได้เยอะไหมโหได้60ใบนะ น่าจะพอได้อยู่ ดูซิได้อะไรบ้าง อุลาลานะเรโนฮาร์ด มีฮันนี้ใช้ไปยังอ่ะ น่าจะใช้ไปแล้วเมื่อกี้ แล้วก็ยังดีกว่าผมมีคาชาด้วยนะ เอฟเฟกต์ของสครีมครับตกหลุมจะได้ search กับดักขึ้นมือก็ search เป็นซูลิกนะซูลิกใบใบแหละค่อนข้างเก่ง แล้วก็โดดขึ้นมา โอ้โมต่อนะโมยาวๆ ซอมบี้แวมไพร์ครับถอดไส้โม่4ครับแล้วก็ชุบ1ตัวจากตัวที่โมได้นะโม่คนละ4ใบ โหเรียบร้อยความลับเปิดเผยหมดเลย โหใส่นี่3ใบเลยโอ้โหที่ซวยคือโดมูโดล่านะ แล้วก็ของเราก็มีนี่ใบงี้เงานะที่ยังอยู่แต่ว่า list ใหม่ไล่ออกไปแล้วอันนี้ไปคลิปเก่าๆนะ แล้วก็ไปพวก Yubel นะ Yubel ไปหมดเลย แต่ว่าไม่น่ามีปัญหานะเพราะพวกนี้มันสเปรย์จากมือ deck หลุมเดี๋ยวเราค่อยหาทางจัดการเอาก็ได้ เขาเลือกชุบเป็นอุลาระไปนะ เอฟเฟกต์ของชาลอบีครับตกหลุมตัวหนึ่ง โหโดดกันรัวๆ บาลอนซะด้วยอ๋อเพราะเมื่อกี้มัน3นะ3-7ครับโหซวยมากนะแย่แล้ว เซตนี้ถ้าเกิดเขายิงมอนแล้วตีมาน่าจะแพ้เลยนะ ไม่สิพลังมันศูนย์อยู่แล้วอ่ะยิงมาก็แพ้แต่ว่า เรามี Yubel นะเดี๋ยวพอ ถ้าเกิดว่าบาลอนมันใน gauge เนี่ย Yubel ก็จะสเปรย์ใช่สเปรย์จากไหนได้มั่งอะสเปรย์จากเนี่ยจาก move zone deck หลุมเราก็สเปรย์ล่างต้นมานะพอล่างต้นยืนอยู่ปุ๊บเขาก็คงไม่กล้าตีเข้ามาละมั้ง เขาเลือกที่จะยิงครับ โอ้ยิงไปเซตซะด้วย ก็ถือว่าเซตหลอกประสบผลสำเร็จนะเป็น Escape ครับจะได้สเปรย์1ตัว สงสัยรีบอยากจบเกมนะก็ negate ครับ รีซบเลย อันนี้แต่ระบาดนิดหน่อยครับเพราะเราไม่มีตัวช่วยรับ damage แล้วแต่ว่าเขาไม่มีทางรู้นะว่าเราถือ Yubel อยู่บนมือ 3,000ครับเก็บไปเลย แล้วก็ตีต่อครับเอฟเฟกต์ Yubel บนมือ ถ้าฝั่งข้ามประกาศโจมตีครับสเปรย์มันจากมือได้สเปรย์ตั้งตีไปเลยนะเพราะ damage มันจะไม่เกิดอยู่แล้ว เอฟเฟกต์ Yubel เลยเมื่อสเปรย์ครับจะได้เอาเวทอะเลือกได้ครับว่าจะมาเซตหรือจะเอามาไว้บนมือ เซตไปเลยนะ แล้วก็ตีครับตีเท่าไหร่ก็ไม่เจ็บนะสบายสบาย เซตแล้วผ่านเลยตัวนี้เรามีเป็น Nightmare Pain นะเดี๋ยวพอเปิดปุ๊บชาเราก็ตีให้เขาแบบเจ็บคืนบ้าง จุมัมมี่นะมัมมี่ก็พอใช้ได้เลยมั้ง ตัวนี้ standby phase ครับเอฟเฟกของบารอนก็จะกดเทคแรกใช่ที่ว่ากลับไปแล้วก็ชุบขึ้นมาได้ ชุบคีคาร์ลอสซะด้วย คีคาร์ลอสครับ เมื่อสเปรย์ก็จะได้เลือกได้นะว่าจะโม่หรือ search เลือกเป็นชิเลนครับเอาขึ้นมือนะ ไม่หนึ่งครับตรงนี้เรามี Yubel 2ตัวนะเราก็ยัดไปก่อนเลยครับเรียกเป็นแฟนทอมออกมาเผื่อเขาเล่นเอฟเฟกต์มอนนะจะได้สู้ได้ แล้วก็ไปต่อครับรีฮอกกิ้งที่เราเสริมเมื่อกี้ search ต่อครับเป็นซัมมอนนิ่ง แล้วก็เปิดเป็น Nightmare Pain เลยเดี๋ยวเราตีอัดแค่นี้ก็ได้ 6,000 ละเดี๋ยวหาทางอื่นต่อ โอ้โหเมื่อกี้เขา search อะไรขึ้นมา search เป็นซูลิกใช่แล้วก็เซตกับดักเคาน์เตอร์อย่างเงี้ย แย่ชะมัดแต่ว่าไม่มีปัญหานะเพราะเดี๋ยวเราใช้ไอเนี่ยเวทต่อเนื่องครับเก็บขึ้นมาก็ได้เก็บปุ๊บปักใหม่แล้วก็เล่นเหมือนเดิม ใช่ไหมมันไม่มีเทคที่ว่าแปะได้เธอละครั้งใช่ปะ ไม่มีสบายๆช่างมาครับ ผมยัดเด็กนี่หว่าแย่ซะแล้ว ตอนนี้ก็ทิ้งเป็นชิเลนครับเรามีแฟนทอมที่เราเตรียมไว้ใช่ไหมล่ะพอชิเลนจะสั่งฟิวชั่นครับแล้วก็แฟนทอม สั่งเปลี่ยนเอฟเฟกเลยเป็นระเบิด Yubel แล้วเขาก็ใช้เป็นซูลิกนะ ซูลิกนี่มันจะชี้มอนหนึ่งตัวใช่ไหม แต่ว่ามันอยู่ในหลุมแล้วครับก็ชี้ใครไม่ได้นะไม่มีปัญหาอยู่ละ ชี้ Yubel ครับก็ Yubel ก็จะโดนใบใช่ไหมแต่ว่ามันใบแค่บนบอร์ดปะ ชี้เอฟเฟกบน negate effect แค่ negate เฉยนะถ้าเกิดมันตกหลุมเนี่ยเอฟเฟกที่ว่าสเปรย์น่าจะใช้ได้เหมือนเดิม แต่ไม่มีปัญหาครับเรามีมัมมี่นะถ้าเขาชี้ปุ๊บเราใช้มัมมี่ครับสเปรย์แล้วระเบิด Yubel ทิ้งเลยก็ระเบิดทิ้งไปเลยก็เท่ากับหลบไป resolve ครับ มัมมี่ลงไปเลยระเบิด Yubel ทิ้งไป แล้วก็เอฟเฟกของแฟนทอมเมื่อตะกี้นะก็จะได้ระเบิด Yubel หนึ่งตัวครับ เราก็ระเบิดเป็นร่างต้นครับเพราะเดี๋ยวร่างต้นโดนระเบิดจะได้สเปรย์ร่าง2ออกมาใช่ไหมแล้วก็เอฟเฟกของไอ้สปิริตเนี่ยครับถ้าถูกทำลายครับก็จะสเปรย์ Yubel จากมือ deck หลุมสบายๆสเปรย์ครับ ตรงนี้เขาก็ใช้เป็นมูโดล่าครับแต่ว่ามูโดล่าจะไม่มีความหมายเลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ Yubel เนี่ยมันสเปรย์จากมือ deck หลุมครับไม่เล็งนะ ไอ้นี่ก็เหมือนกันนะสเปรย์จาก deck หรือหลุมเพราะงั้นไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับจะอยู่ในหลุมหรืออยู่ใน deck ค่าเท่ากัน ตัวยัดครับ resolve เลย ก็กลับเข้า deck ไปครับ เอฟเฟกต์ Yubel ครับสเปรย์จาก deck แล้วก็เอฟเฟกของ Yubel ร่างต้นเมื่อกี้ครับสเปรย์ร่าง2จาก deck ที่เราไปต่อครับเป็นคอชิป แล้วก็ลิงก์ต่อครับเป็นยามานะเดี๋ยว run combo ต่อยาวๆยามาก็ search เป็นหมาแดง เอฟเฟกของมัมมี่ครับรีมูฟชุบมอน00ได้ ชุบเป็น Yubel ร่างต้น แล้วก็หมาแดงครับเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะก็ถ้าเกิดแบบว่ามันไม่โดนแบบจนเยอะเกินไปครับมันก็ยังพอจะแบบแถๆไปได้อยู่นะแล้วก็ทีเด็ดคือ Yubel สปิริตเนี่ยเก่งมากๆนะลงบอร์ดก็เก่งถือไว้บนมือก็เก่งนะสุดยอดไปเลยและเป็นแค่ SR ด้วย ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมก็เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck เมื่อตะกี้นะครับเป็น Tearlaments ใช่ไหมแต่ว่า60ใบครับยังไงส่วนตัวก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการใส่60ป่ะเราควรจะทำให้ deck แบบน้อยๆแบบเวลาโม่จะได้โม่เจอของที่เราต้องการได้เร็วขึ้นแบบเพราะว่า60นี่มัน ไม่รู้แฮะ ก็ถ้าเกิดคนชอบเล่นเขาคงจะถนัดเล่นกันละมั้งแต่ส่วนตัวไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่นะเดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นแม็กซี่ครับ อุระละ ฮันนิส มีดากอนด้วยแล้วก็สโนครับ อันนี้เป็นชาดอตัวนี้ อะไรนะถ้าการไม่ถูกส่งลงหลุมครับจะได้ยัด3ใบเข้า deck นะก็ค่อนข้างเก่งกับตัวนี้ ตีแม่ครับ ชิเลนเรโนฮาร์ด เกลโดมูโดล่าชาดอบีดเดซูโด คาชาเฟเลียยูนิคอร์นคาชาออกสแกโคแล้วก็เทเลเมนต์ใส่ครบเซตเลยนะ แล้วก็เป็นพวกเซตของฮอรัสครับก็ใส่ครบเลยนะ นิบิรู3ครับ พัดเก่ากิฟโหได้60ใบแล้วเขาจั่วกิฟมาเมื่อกี้นี่เอาเรื่องนะ อันนี้ก็เป็นเวทดันเมื่อกี้ครับ field 1แล้วก็ field ของพวกฮอลัสครับ3เลย สครีม3ครับคาชาเบิร์ดปลด3ก็ใส่3นะโอ้โหแน่นสุดๆแล้วก็ลง3ครับชีนิ้วชีดาบฮาร์ดบีทแล้วก็กับดักของ Tearlaments นะครบเลยครับ4ใบแล้วก็กับดักของคาชา เอ็กต้าก็ตัวฟิวชั่นจะเป็นพวกเซตของ Tearlaments ครับ มีบาลอนด้วยแล้วก็พวกตัวเอ็กซีไอ้นี่ก็เล่นกับพวก Tearlaments แหละ แล้วก็พวกตัว rank 8ครับนู่นนี่นั่นนะแล้วก็ลิตเติ้ลไนท์สุดแข็งแกร่งก็คนที่ใครไม่เคยเห็นเลย ใครอะ number 1เหลือ8 2ตัว เธอละครั้งในช่วง standby phase สามารถเอาการ์ด1ใบในดูฝั่งข้ามมาเสียเป็นไส้มันได้ สามารถใช้เฟกนี้ได้เธอละครั้ง ถ้าการ์ดใบนี้ที่ Exceed มาสามารถดู Extra Deck ฝั่งข้าม แล้วก็เอา1ใบลงหลุม สามารถถอด1ไส้ แล้วก็ชี้การ์ดที่ฝั่งข้ามควบคุมอยู่ทำลายทิ้ง ถ้าทำลาย มอนหงายยิงก็อาจจะเก่งตัวได้ดู Extra Deck ละมั้งไม่แน่ใจนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับ deck Tearlaments 60 ใบนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ